สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DK Auto Review ช่องของเราจะพาคุณไปพบกับรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆพร้อมข้อมูลแบบจัดเต็มถ้าคุณเป็นคนรักรถและไม่อยากพลาดข่าวสารล่าสุด ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรถยนต์ที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในตลาดรถครอบครัวกับ Mitsubishi Xpander 2025 รถอเนกประสงค์ที่มาพร้อมดีไซน์โฉบเฉี่ยว ทันสมัยและฟังก์ชันที่ตอบโจทย์การใช้งานของทุกคนในครอบครัว เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อน Mitsubishi Xpander 2025 ยังคงเอกลักษณ์ของดีไซน์ Dynamic Shield ที่เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์โดดเด่นด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ตกแต่งด้วยโครเมียมเพิ่มความดุดันและหรูหราในเวลาเดียวกัน ไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์ใหม่ที่ให้ความสว่างคมชัดมากขึ้น ในขณะที่ไฟ DRL และไฟท้ายเป็นแบบ T-shape ที่ช่วยเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถ ตัวถังของ Xpander 2025 มีเส้นสายที่ดูสปอร์ตมากขึ้นเสริมความแข็งแกร่งด้วยโป่งล้อที่มีขนาดใหญ่ขึ้น ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด 17 นิ้วช่วยเพิ่มความสปอร์ตและการยึดเกาะถนนได้ดียิ่งขึ้น ตัวรถมีความสูงจากพื้นมากขึ้นกว่าเดิมทำให้สามารถลุยเส้นทางขรุขระได้ดีขึ้น อีกทั้งยังมาพร้อมกับสีตัวถังใหม่ที่ดูพรีเมียมและทันสมัย มาดูกันที่ภายในห้องโดยสาร Mitsubishi Xpander 2025 ได้รับการปรับปรุงให้พรีเมียมขึ้น วัสดุภายในห้องโดยสารใช้วัสดุแบบ soft touch ให้สัมผัสที่หรูหราและนุ่มนวลแผงคอนโซลดีไซน์ใหม่ดูทันสมัยขึ้น หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้สามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้อย่างง่ายดาย พร้อมระบบเสียงที่ได้รับการพัฒนาให้มีคุณภาพดียิ่งขึ้น เบาะนั่งของ Xpander 2025 ออกแบบมาให้รองรับกับสรีระของผู้ขับขี่และผู้โดยสารมากขึ้น โดยเฉพาะเบาะแถวที่ 2 และ 3 ที่สามารถพับปรับได้หลายรูปแบบ เพิ่มความสะดวกสบายในการเดินทาง และยังสามารถพับเรียบเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้อีกด้วย นอกจากนี้ระบบปรับอากาศเป็นแบบดิจิตอลที่สามารถควบคุมอุณหภูมิได้แม่นยำขึ้น พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังที่ช่วยกระจายความเย็นได้ทั่วถึง มาพูดถึงขุมพลังกันบ้าง Mitsubishi Xpander 2025 ยังคงใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.5 ลิตร MIVEC ที่ให้กำลังประมาณ 105 แรงม้าแรงบิด 141 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่ให้การขับขี่ที่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมันมากขึ้น ระบบกันสะเทือนถูกปรับปรุงใหม่ให้มีความนุ่มนวลมากขึ้น โดยเฉพาะช่วงล่างด้านหลังที่ใช้ระบบ torsion beam ที่มีการปรับเซตใหม่ทำให้การขับขี่มีความเสถียรและนุ่มนวลมากขึ้น เรื่องระบบความปลอดภัย Mitsubishi Xpander 2025 มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยที่ครบครัน เช่นระบบเบรก ABS EBD ระบบควบคุมเสถียรภาพ ASC ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HSA และระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมระบบเบรกอัตโนมัติที่ช่วยลดโอกาสในการเกิดอุบัติเหตุ นอกจากนี้ยังมีระบบกล้องรอบคันที่ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่และจอดรถให้สะดวกยิ่งขึ้น ด้านการขับขี่ Mitsubishi Xpander 2025 ยังคงเป็นรถที่ขับขี่ง่ายให้ทัศนวิสัยที่ดีพวงมาลัยเป็นแบบไฟฟ้าที่มีน้ำหนักเบาและควบคุมได้อย่างแม่นยำ ตอบสนองได้ดีทั้งในเมืองและนอกเมือง ระบบช่วงล่างที่ปรับปรุงใหม่ช่วยให้รถมีความนุ่มนวลมากขึ้นโดยเฉพาะบนถนนครุขระ และที่สำคัญคือการเก็บเสียงภายในห้องโดยสารที่ดีขึ้น ช่วยลดเสียงรบกวนจากภายนอกทำให้การเดินทางเงียบและสบายมากขึ้น Mitsubishi Xpander 2025 ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับใครที่กำลังมองหารถครอบครัวที่มีความคุ้มค่า ฟังก์ชันครบครันดีไซน์ทันสมัยและให้ความสะดวกสบายในการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในเมืองหรือออกทริปต่างจังหวัด ก็สามารถตอบโจทย์ได้ดี โดยรวมแล้ว Mitsubishi Xpander 2025 เป็นรถที่ได้รับการปรับปรุงทั้งในเรื่องดีไซน์ เทคโนโลยีและความปลอดภัยทำให้เป็นตัวเลือกที่เหมาะสำหรับครอบครัวยุคใหม่ที่ต้องการรถที่ใช้งานได้หลากหลายและมีความคุ้มค่า จบแล้วสำหรับการรีวิว Mitsubishi Xpander 2025 ในวันนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง DK Auto Review เพื่อไม่ให้พลาดรีวิวรถใหม่ๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ